หลังจากที่กระผมได้ทำการ spoil ตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนไปนั่นก็คือเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR ในวันนี้กระผมเองก็จะมาทำการ Review รายละเอียด skill ของเขากันบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้หรือว่าตัวละครตัวใหม่ที่มันเป็นระดับ UR รายละเอียดการโจมตีต่างๆ บอกเลยว่าดีมากๆ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับว่าตัวละคร UR ตัวใหม่ๆมันมักจะเก่งเสมอและไอตัวนี้ที่มันมาเนี่ยมันเก่งจริงๆ ถ้าให้เทียบเรื่องรายละเอียด skill ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวเจนอสระดับ UR ตัวนี้เลยครับเพียงแต่ว่าไอ้เจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR มันจะมีการผสมผสานเกี่ยวกับสถานะตัวละครอื่นๆเข้ามาไว้ในตัวละครของตัวมันเอง ซึ่งภายในส่วนนี้ความสามารถของเขาทั้งหมดจะเป็นยังไงเพื่อนๆรอติดตามรับชมกันได้เลยจ้าแต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในซุปเปอร์จีนอ๋ออย่างที่เพื่อนๆทุกท่านน่าจะทราบกันดีนะครับว่าตัวละครตัวใหม่ในเดือนหน้าที่ทางตัวเกมของเขาจะทำการอัปเดตเข้ามา มันก็คือเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR ตัวนี้นะครับผมซึ่งมีเพื่อนๆหลายๆท่านคอมเมนต์มากันอย่างมากมายว่าตัวละครตัวนี้หรือโมเดลตัวละครของเขามันเป็นอะไรที่ทุเรศมากๆ บางคนก็ชื่นชอบบางคนก็ไม่ชื่นชอบก็คะเขากันไป เอาเป็นว่าเรื่องโมเดลตลาดนัดของเขาไม่ต้องไปพูดถึงกันเยอะเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะมา Review รายละเอียดการโจมตีของเขาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นของเรื่องรายละเอียด skill ultimate passive skill ตัวและที่สำคัญ passive skill ปลุกตื่นขั้น UR ความสามารถของเขาที่อัปเดตมาใหม่เหมือนจะใหม่แต่ก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากมายมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะผมไปแปลมาหมดแล้วแม่งโคตรของโคตรโหดซึ่งโดยรวมความสามารถการโจมตีของเขาทั้งหมดก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวเจนอสระดับ UR ตัวนี้ และก็ยังคงเหมือนกับอีกหลายๆตัวนะครับที่ภายในเกมนี้เขาได้อัปเดตเข้ามา อารมณ์โดยรวมก็ประมาณว่าตัวละครของเขามันรวบรวมผสมพันธุ์ตัวละคร UR ตัวเก่ามาไว้ที่ตัวละครตัวมันตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งในส่วนนี้บางทีก็อาจจะดูจำเจไปแต่ความสามารถลึกๆของเขาเนี่ยโอ้โหแม่งโหดมากๆ และเรื่องสถานะใหม่ที่จะมาต่อจากเจ้าตัวฟุบุกิระดับ UR ตัวนี้ก็ต้องเฮลกันไปครับผมเพราะว่าตัวละครของเขามันไม่ได้มีสถานะใหม่ในเรื่องของ ultimate จากตอนแรกที่ผมคาดเดาไปว่าตัวละครของเขาอาจจะมาเป็นในสถานะช็อตทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถใช้ ulti ได้ ในส่วนนี้นี่คือโดนปัดตกไปเลยนะ อุตส่าห์หวังไว้เยอะว่าจะได้เห็นรายละเอียด skill อะไรใหม่ๆ สุดท้ายก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันอัปเดตมาให้มันดีขึ้นนั่นเอง เอาเป็นว่าไม่ต้องรีรอหรือรอช้าอะไรเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด skill ของเขากันเลยดีกว่า เริ่มกันที่รายละเอียด skill ultimate ใช้ลูกไฟไปเลยจำนวน สอง แต้ม อัศวินจักรกลระดับ UR จะทำการโจมตี combo ต่อเนื่อง สาม ครั้งใส่ศัตรูในแถวแนวตั้งค่าความเสียหายของ skill นี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์คิดจากค่าพลังชีวิตสูงสุดเอาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวผมมองว่า damage ของเขามันโคตรแรงแล้วนะเพราะว่าการโจมตีของเขาทั้งหมดมันคิดจากค่าเลือดซึ่งค่าเลือดของภายในเกมนี้มันทำได้เยอะมากๆแล้วเยอะกว่าพลังโจมตีด้วยซ้ำเอาค่าเลือดไปบวกกับ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โหฟาดทีนี่คือหน้ายับแถม combo ต่อเนื่องสามครั้งด้วยและเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเพราะว่าการโจมตีของเขามันมีเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือตัวละครของเขานะตรงนี้มันโจมตีด้วยค่าความเสียหายจริงอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห บอกเลยว่าเจ็บจัดๆครับคือมันตีดอกแรก หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ดอกที่สองมันจะโจมตีเป็นค่าความเสียหายจริง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังชีวิตดั้งเดิมที่ตัวละครของเขามันมีอยู่เอาเข้าจริงเจอ damage ของเจ้าตัวเจนอส ยู อาร์ ตัวนี้ไปก็ถือว่าเจ็บจัดๆแล้วนะอันนี้เรามาเจอกับอัศวินจักรกลระดับ ยู อาร์ ที่โจมตีเป็นค่าเลือดเข้าไปอีกและแถมมันโจมตีด้วยค่าความเสียหายจริงเข้าไปอีกโอ้โห โดนฟาด combo สามครั้งทีหนึ่งคือแสบแน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมและมันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะเพราะว่าการโจมตีของเขามันยังมีโอกาสอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการเจาะเกาะทะลุ buffer เข้าไปอีกโอ้โห บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวเจาะเกาะตัวทะลุโล่ตัวสร้างความเสียหายแบบจริงๆหนักๆแน่นๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโหดกว่าเจ้าตัวเจนอสระดับ ยู อาร์ อย่างมากเลยครับคือมันโจมตียังไงก็คือเข้าตัวเราแน่นอนฮะและอันที่สามนะตรงนี้มันยังมีการพัฒนาแบบพิเศษเข้าไปอีกครับโอ้โห บอกเลยว่าเพิ่มเติมโคตรหนักให้ผมอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเสียหายจริงเนี่ยก็มาดูของเจ้าตัวเจนอส ยู อาร์ ได้เลยว่าความสามารถนะตรงนี้ตัวละครของเราจะไม่ได้รับผลเอฟเฟกต์การเพิ่ม damage หรือลด damage เลือดเยอะเท่าไหร่ก็โจมตีเยอะเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ความเสียหายที่โดนเนี่ยมันจะเป็นเกิดขึ้นโดยตรงกับพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายแถมเมื่อเราโจมตีไปแล้วมันก็ยังไม่สามารถแชร์ damage ได้หรือว่าหลบหลีกได้อีกด้วยนะบอกเลยว่าเป็นการโจมตีแบบหนักๆเน้นๆต่อให้ทีมของคุณมีเจ้าตัวยุงระดับ ยู อาร์ ก็ตามก็ไม่สามารถป้องกัน damage จากเจ้าตัวอัศวินจักรกล ยู อาร์ ได้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวละครของอัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ บวกมันจะมีการชำนาญทะลวงตรงนี้ไปด้วยแต่ในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกับยุงอันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ ยู อาร์ มันมีแค่ด้านบนตรงนี้ก็โหดมากๆแล้วนะโจมตีเป็นค่าเลือดโจมตีค่าความเสียหายจริงแถมยังมีการทะลุเจาะเกาะโล่ buffer ไปอีกโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดมากๆนะแค่รายละเอียด skill ultimate ขั้นพื้นฐานโคตรของโคตรโหดแล้วถ้าเกิดว่าเราอัพไปเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวเนี่ยไม่อยากจะคิดโจมตีไปทีแทบไม่มีตัวละครตัวไหนป้องกันได้เลยเอาเป็นว่ายังไงสรุปโดยรวมผมขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับ <laughs> คือเปิด ulti มาจะปิดคลิปเลยคือตัวละครบ้าอะไรโจมตีเป็นค่าเลือดไม่พอแม่งโจมตีทะลุเจาะเกาะไปอีกแถมยังมีการโจมตีแบบความเสียหายจริงเข้าไปอีกโหดกว่าเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ ยู อาร์ ตัวนี้แบบพันเท่าเลยนะก็ได้ไหนเดี๋ยวเรามาฝืนดูต่อให้จบกันดีกว่าโอ้โหทำไมว่าตัวละครโมเดลกากๆแบบนี้ถึงมีรายละเอียด skill ultimate หรือรายละเอียด skill อื่นโคตรของโคตรดีไม่เข้าใจทีมงานจริงๆเอาเป็นว่าเริ่มแรกก็จะเพิ่มพลังชีวิตนะครับผมอย่างถาวรเหมือนกับตัวละครตัวอื่นและก็จะเป็นการป้องกัน damage ที่ไม่ติด critical นะครับผมจำนวน ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเหมือนกับตัวละครตัวอื่นเพียงแต่ว่า passive ติดตัวของเขานะตรงนี้มันจะมีสถานะในเรื่องของการฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยนั่นก็คือเมื่อตัวละครตัวใดของเรานะครับภายในทีมของเรามีการตายเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR ตัวนี้ก็จะได้รับ stack ของการแก้แค้นเพิ่มขึ้นมาหนึ่งครั้งทันทีซึ่งการแก้แค้นตรงนี้ก็หมายถึงการฟื้นคืนชีพนั่นแหละครับสามารถเก็บได้สูงสุดสี่แต้มวิธีการใช้ก็ง่ายๆครับผมเราเล่นในสนามแล้วให้เพื่อนในทีมของเราตายสี่ตัวตายห้าตัวมันก็จะได้ stack ของการเกิดใหม่มาจำนวนสี่แต้มนั่นเองซึ่งโดยรวมภายในส่วนนี้เนี่ยมันจะไป combo คู่กับรายละเอียด skill ปลุกตื่นขั้น UR ที่เมื่อเริ่มเข้าสู่สนามเจ้าตัวจักรกลระดับ UR ก็จะได้รับสถานะการแก้แค้นนะตรงนี้มาทันทีจากตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าตัวละครของทีมเราเนี่ยมันได้สถานะนี้ไปด้วยนะแต่จากที่ผมมาดูการโจมตีหรือว่าการ Review ในการ พี วี พี มันได้แค่เฉพาะตัวละครของตัวมันเองอย่างเดียวเท่านั้นอันนี้ก็คือน่าเสียดายสุดๆแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยถ้าเกิดว่ามันได้เนี่ยการโจมตีของเขามันก็จะสามารถโจมตีได้เรื่อยๆแล้วมันเป็นการโจมตีค่าความเสียหายจริงนั่นเองซึ่งในส่วนนี้มันดีมากๆนะครับคุณผู้ชมเอาว่าเดี๋ยวผมขอย้อนกลับมาอธิบายให้เพื่อนๆทุกท่านได้ฟังกันหมดก่อนดีกว่าซึ่งคำอธิบายของการแก้แค้นณตรงนี้นั่นก็คือเมื่อเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR ตายตัวละครของเขาก็จะกลับสู่สนามใหม่ทันทีและการกลับมาของเขายังสามารถฟื้นฟูเลือดได้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งตัวละครของเขายังโจมตีใส่ฝั่งศัตรูหรือโจมตีใส่ฝั่งข้ามได้เลยทันทีนะครับผมด้วยค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการไล่โจมตี ultimate ณตรงนี้เราจะไม่สูญเสียลูกไฟเลยนะครับและก็การแก้แค้นหรือการฟื้นคืนชีพแบบดั้งเดิมของ skill ปลุกตื่นขั้น UR มันจะอยู่ที่สี่ครั้งก็คือสามารถตายเกิดตายกลับมาได้ทั้งหมดสี่ครั้งหากเราเอามา combo คู่กับ passive skill ตัวนะตรงนี้ที่มันสามารถเก็บ stat การตายเกิดหรือการแก้แค้นได้สูงสุดสี่ครั้งเราก็จะมีการตายเกิดหรือการฟื้นคืนชีพกลับมาทำการไล่โจมตี ultimate ได้สูงสุดอยู่ที่แปดครั้งในหนึ่งการต่อสู้โดยรวมทั้งหมดนั่นเองส่วนการใช้สถานะของเขาก็ง่ายมากๆครับเพียงแค่เรานั้นตายมันก็จะกลับมาเกิดใหม่ทันทีจำนวนสี่ครั้งนั่นเองแต่ถ้าอยากให้ตัวละครของเขามันเกิดได้มากกว่านั้นก็ต้องรอให้เพื่อนภายในทีมของเราตายไปก่อนจำนวนสี่ตัวเราก็จะได้ stat การเกิดใหม่หรือการแก้แค้นมาจำนวนสี่แต้มรวมทั้งหมดเป็นแปดแต้มและเมื่อเราตายและกลับมาใหม่ stat ตรงนั้นมันก็จะถูกการใช้งานนั่นเองซึ่งในส่วนนี้โดยรวมภายในเกมมันยังไม่มีตัวละครตัวไหนแก้ทางสถานะนี้ได้นะเนื่องจากมันเป็นสถานะใหม่ที่มีชื่อว่าการแก้แค้นถ้าให้เราลองมองเล่นๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับพวกตายเกิดทั่วๆไปแต่ความเป็นจริงคือมันเป็นการแก้แค้นกลับมาใหม่มันไม่ใช่ว่าตายตรงนั้นแล้วฟื้นคืนชีพเหมือนกับซอมบี้แมน UR หรือเหมือนพวกไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ เอส เอส อาร์ บวกอันนี้คือมันตายปุ๊บตัวใหม่มันออกมาทันทีนะครับเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยมันถูกโคลนนิ่งเอาไว้แล้วหลายๆตัวนะลองสังเกตดูเมื่อตัวเก่าตายปุ๊บตัวใหม่ก็จะโผล่มาทันทีแล้วก็ทำการโจมตี ultimate ไปเลยนะครับซึ่ง damage เนี่ยมันแรงเหมือนกันนะแต่จะแรงไม่เท่ากับการ ulti ที่เรากดใช้แบบ pure ๆซึ่งอันนั้นมันจะแรงกว่านั่นเองในส่วนนี้ก็ลองไปคำนวณลองไปคิดดูว่าตัวละครตัวนี้มันจะคุ้มค่าแก่เพื่อนๆหรือไม่แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าตัวละครของเขามันเป็นตัวละครที่ยืนในสนามได้ดีอยู่เหมือนกันนะเนื่องจากตัวนี้เนี่ยมันเน้นด้วยค่าเลือดนะครับผมยิ่งเลือดเยอะตัวเราก็ยิ่งได้นานแถมถ้าเกิดว่าเรามีการตายเกิดแบบนี้สูงสุดแปดครั้งมันก็จะทำให้ทีมของฝั่งข้ามเสียเวลามากขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับผมแถมการกลับมาของเราเนี่ยยังสามารถทำการโจมตี ultimate ได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเรากลับมาแล้วยืนเฉยๆอันนี้ผมมองว่าไร้ค่าสุ สุดๆแต่นี้เรากลับมาทำการโจมตีได้อย่างน้อยก็ยังมีโอกาสที่ได้พลิกเกมนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียด skill ต่างๆของเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR เพื่อนๆคิดว่าตัวละครของเขามันเก่งมันโหดกันหรือไม่แต่โดยส่วนตัวของผมบอกได้เลยว่าตัวละครของเขาน่าเปิดหามาไว้ในทีมแบบสุดๆแต่ประเด็นก็คือมันจะเอามาแทนที่ตัวละครตัวไหนภายในเกมนั่นแหละคือปัญหามากๆสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วย
กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน